สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ฟัง ผู้ชมรายการนะครับ ก็ ฟังไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่ง เคร่งเครียดนะครับ เพราะ การฟังนั้นบางทีอาจจะพบ ข้อความหรือเนื้อหาที่ไม่ตรงกับความรู้สึกก็ ทำให้เกิดความ เคร่งเครียดขึ้นอย่าไปรู้สึกเช่นนั้นนะครับ ก็ฟังและพยายามที่จะ เข้าใจพยายามที่จะปรับปรุงส่วนของเป็นความประพฤติของเราให้ได้นะครับเพื่อความรอดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ได้บอกกล่าวไปแล้วว่า คนเรานั้น ก็เกิดมา จากครอบครัวนะครับ คือการแต่งงาน ในเรื่องการแต่งงานในอิสลามก็ได้บอกไว้ให้สรรหา คนที่มีหลักเกณฑ์ของศาสนาเป็นหลักนะครับ ถึงแม้ว่าจะยากไร้บางครั้งขาดแคลนแต่อัลลอฮ์จะทรงให้บารักัตโดยเฉพาะคู่สมรสที่สะดวกง่ายดายไอสรุฮุนนะมาอูนะ อักษรุฮุนนะบารอกะ ที่ค่าใช้จ่ายสะดวกสะดวกง่ายๆและโดยเฉพาะที่ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินมากมายก็จะเกิดบารักัตมากมายนะครับ ไหนๆก็ เท้าความถึงการแต่งงานก็จะยกตัวอย่างการแต่งงานที่สะดวก และก็ง่ายดายมาสักคู่หนึ่งนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องประวัติเก่านานมาแล้วตั้งแต่ยุคของครูซาอีดบินมุซัยยิบนะครับ ก็เป็นชาวมะดีนะห์ เป็นครูที่สอนลูกศิษย์อยู่ในมัสยิดนบาวี ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับมัสยิดหลังนั้น ผู้คนที่ไปทำฮัจญ์ ซึ่งตอนนี้ก็การทำฮัจญ์ยังไม่เปิดการทำอุมเราะห์ก็ยังไม่เปิด ก็ขอดุอาว่าเมื่อไหร่จะเปิดจะได้ ไปคนที่มีทรัพย์ตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้นะครับ ครูซาอีดสอนลูกศิษย์มาเป็นเวลายาวนานในมัสยิดนบาวี และแถมยังมีลูกศิษย์ใกล้ชิดหลายคนที่ไม่ขาดเรียนเรียนอยู่ตลอดเห็นไหมครับเขาเรียนกันเขามุ่งหน้าหาความรู้ในสมัย โบราณเก่าแก่นั้น ครูซาอิดสอนอยู่ในครั้งหนึ่งก็มีลูกศิษย์หายไปคนหนึ่ง ลูกศิษย์คนนั้น ชื่อว่าอับดุลลอฮ์บินวาดาอะห์ หรือเรียกว่าอบูวาดาอะห์ ลูกศิษย์หายไประยะหนึ่งหลายวันอยู่เหมือนกัน ครูซาอิดก็ถามลูกศิษย์นั้นว่าเอ๊ะหายไปไหนไม่มาเรียนหนังสือ ครูก็เป็นห่วงเห็นไหมครับครูก็เป็นห่วงลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่ชื่ออับดุลลอฮ์หรืออบูวะดาอานี่ก็บอกกับครูว่า ขอโทษด้วยผมไม่ได้แจ้งให้ครูทราบ ว่าผมหายไปเนี่ยก็มัวแต่ไปยุ่งอยู่กับการจัด งานศพหรือว่าจัดพิธีการศพให้กับภรรยา ภรรยาของผมเสียชีวิต เห็นไหมครับคนเก่าคนแก่นั้นถึงแม้ว่าจะมีครอบครัวแล้วเขาก็ยังเรียนหนังสือได้นะครับซึ่งสมัยนี้ก็มีบางท่าน โดยเฉพาะศึกษาผู้ใหญ่นี่ก็จะออกไปเรียนกันทั้งสามีทั้งภรรยาทั้งลูกก็ไปเรียนกันเพื่อหาความรู้ ครูซาอิดพูดกับลูกศิษย์ผู้นี้ว่าทำไม ไม่แจ้งให้ครูทราบครูจะได้ไปช่วย ลูกศิษย์พูดว่ายังไงครับ บอกว่าเกรงใจ เพราะ ถ้าครูไป ศพไปงานศพภรรยาผม ครูก็จะต้องขาดสอน ลูกศิษย์เยอะแยะเป็นร้อยนี่ก็จะต้องขาดความรู้เพราะนั้นผมไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้เห็นไหมครับ เขาพูดด้วยสติปัญญาและชาญฉลาดว่า ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย ไม่สำคัญ ประโยชน์ส่วนรวมตรงนั้นคือการเรียนหนังสือสำคัญกว่า เขาก็จึงไม่รบกวนเขาก็คิดถูกแล้วครับอัลฮัมดุลิลละห์ เห็นส่วนรวมสำคัญกว่าส่วนตัว แต่เรื่องมันไม่ใช่อยู่เพียงเท่านั้น ครูซาอีดบอกว่าแล้วท่านแต่งงานใหม่แล้วหรือยังล่ะ โอ้โหสะดุ้งเลยครับ ภรรยาเพิ่งเสียไปไม่กี่วัน ก็จะแต่งงานเลยทีเดียวหรือ นี่ครับผู้ที่รู้สึกอย่างนั้น นะครับ อย่าว่าแต่เราเราในปัจจุบันขนาดภรรยายังไม่เสียยังอยู่ก็อยากจะแต่งใหม่กันร่ำไปนะครับแต่ก็ไม่ใช่ข้อห้ามนะครับการแต่งงานซ้ำซ้อนถ้ามี ความเหมาะสมก็ศาสนาถือว่าอนุโลมนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าอบูวะดาอะห์บอกว่าผมไม่สามารถจะแต่งงาน ใหม่ได้อีกเพราะหนึ่งเกรงว่า พี่น้องหรือผู้คนทั้งหลายจะนินทาเอา ประเด็นที่สองผมเป็นคนเรียนหนังสือแล้วก็ไม่มีทุนรอนที่จะทำเช่นนั้นใครจะมาแต่งงานด้วย ครูซาอิดตอบลูกศิษย์ทันทีว่า ฉันเอง จะแต่งงานให้กับท่าน อบูวะดาอะห์ได้ยินอย่างนั้นหรือคนที่ชื่ออับดุลลอฮ์ก็งอยงง นึกในใจจนกระทั่ง เลิกเรียนก็ยังคิด ไม่เลิกว่าครูคงจะเอาเขาเนี่ย ไปประกาศที่ใดที่หนึ่งว่าเป็นลูกศิษย์แล้วก็ใครอยากจะแต่งงานด้วยก็จะจัดแจงให้อย่างนั้นละมึง นึกเอาเองนะครับ แล้วก็กลับมาบ้านไม่ว่าจะมองหน้าใครหรือเห็น สัตว์เป็ดไก่อะไรก็มองเป็นว่าสัตว์พวกนี้คนพวกนี้ เย้ยเขาหมดหน้าอย่างนี้หรือจะแต่งงานใหม่ได้ที่รู้สึกไปเองนะครับ พอรุ่งขึ้นก็มาโรงเรียน มาถึงครูซาอีด อ้อลืมเล่าไปนิดนึงว่าอบูวะดาบอกว่าผมไม่มีสตังค์ นอกจากสองดิรฮัมเท่านั้น แล้วสองดิรฮัมมันจะขี่สตังค์แหละครับ ดิรฮัม เหมือนแต่สมัยก่อนก็สองสตังค์สองสลึงสองสตังค์เล็กๆเนี่ยเนี่ยดิรฮัม พอมาเจอหน้าครูซาอิดฉันจะแต่งงานให้กับท่าน โอ้โห ก็ตะลึงเลย บอกว่า ฉันเนี่ย จะแต่งลูกสาวของฉัน ให้กับท่านด้วยกับสองดิรฮัมที่ท่านมีอยู่นั้น เออ ก็เป็นอันว่า รู้แล้วว่าจะได้แต่งงานกับลูกครูครูจะแต่งให้ แล้วก็แต่งจริงๆครับโดยที่ครูเนี่ยยังไม่ได้บอกลูกสาวเลย ถามว่าซอไหมที่ทำอย่างนี้ ซอครับ ถ้า ผู้เป็นพ่อแต่งเองแล้วก็รู้คุณสมบัติของเจ้าบ่าว ด้วยก็แต่งแล้วไปแจ้งให้ลูกสาวทราบ ทีหลัง การแต่งงานก็ลุล่วงไป ครูซาอีดก็กลับบ้าน ก็ไปที่ลูกสาวบอกลูกสาวลูกเอ้ย อาบน้ำแต่งตัว ใส่ชุด ที่ดีที่สุด พ่อได้แต่งงานให้กับลูกแล้ว ลูกจะพา ไปส่งตัว กับใครหรือ กับลูกศิษย์ที่ชื่อซาอีดเอาเท่าเป็นเราลองนึกดูสิครับว่าจะมีอาการอย่างไร ไม่เคยคบหากันมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนไม่รู้จักมาก่อนแต่พ่อเป็นผู้เลือกให้ลิลลาฮิตะอาลา แล้วก็ลืมเล่าไปอีกนิดนึงว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ลูกสาวของครูซาอีดเนี่ยเป็นคนสวยคนที่มีมารยาทคนที่มีความรู้นะครับ ลูกเจ้าเมืองนะครับมาขอ ถ้าเป็นเราเนี่ย แน่นอน น่าจะโอเคนะครับแต่ครูซาอีดไม่ให้ เพราะรู้มาว่า ลูกชายของเจ้าเมืองคนนี้ มีความประพฤติไม่ดีเมาครับ โอ้โห เนี่ยก็ตรงตามหะดีษที่ว่าลา ตุซาวิจุลาตุซาวิชกะรีมาตะกะอิลลาลิตะกียิน อย่าได้แต่งงานผู้อยู่ใต้ปกครองของท่านให้กับใครยกเว้นว่าที่เขามีความยำเกรงอัลลอฮ์ มีคนที่เมาเนี่ยยำเกรงอัลลอฮ์ไหมครับเมาตลอดระยะเวลาครูซะอีดรู้ก็ไม่ให้ เท่าแก่ขู่นะครับ ขู่ครูซะอีดว่าท่านไม่กลัวเจ้าเมืองหรือ ท่านไม่อยากได้ทรัพย์สินที่เจ้าเมืองเอามาให้หรือ เห็นไหมครับเป็นดองกับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยนี่ย่อมจะได้ผลประโยชน์นะครับเอามาให้กัน ครูซะอีดตอบว่ายังไง ตอบว่าที่เจ้าเมืองมีอยู่นะ ไม่เท่าไรหรอกเพราะ อัดดุนยาวามาฟีฮา โลกนี้ทั้งโลก รวมทั้งสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกเนี้ย ครูซะอีดบอกว่า ลายาดินุอินดัลลอฮิญะนาฮะบะอูดะติน ดุนยาทั้งหมด น่านฟ้าหน้าแผ่นดินทรัพย์สินผู้คนต้นหมากรากไม้ห้วยหนองคลองบึงน้ำดินโคลนหินอะไรเอาไปชั่งเนี่ยนักไม่เท่าปีกข้างหนึ่งของยุงณที่อัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คนหรือเปล่านี่นะครับครูซะอีดครับ แล้วก็ที่เจ้าเมืองมีอยู่นะจะอะไรนักเชียว เอ้าเท่าแก่ผู้มาทาบทามก็พูดอีกว่า แล้วท่านไม่กลัวเจ้าเมืองหรือ ที่จะใช้อำนาจ คุกคามท่าน ท่านตอบด้วยอัลกุรอานครับ อินนัลลอฮะ ยูดาฟิอุอานิลลซีนะอามานูเห็นไหมครับมีกุรอานเป็นหลัก และผู้ศรัทธาสักเท่าไหร่ที่จะเข้าใจอย่างนี้อินนัลลอฮะยูดาฟิอุอานิลลซีนะอามานูแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะคุ้มครอง ปกป้องพวกที่ศรัทธาสูงอยู่เสมอ นะครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเอาลูกแต่งให้กับลูกศิษย์ที่จนมีเพียงสองดิรฮัม เท่านั้นเอง แล้วก็ตกเย็น ตกเย็นก็ ส่งตัวครับจูงมือลูกสาวเดินนำหน้าไปเคาะประตูบ้านของซาอีดของอบูวะดาอะห์หรืออับดุลลอฮ์บินวะดาอะห์ เคาะก๊อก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  ใครครับ อานะซาอีด ผมคือครูซาอิดสะดุ้งครับ อับดุลลอฮ์สะดุ้งนั่นไง รีบมา คงกลับไปบ้านแล้วไปบอกลูกสาวพอทราบเรื่องลูกสาวปฏิเสธก็เลยมา ขอคืนการแต่งงาน แต่ปรากฏว่าพอ เจ้าเบ่านะครับคืออบูวะดาเปิดประตูออกมาก็ ตกตะลึงครับ พ่ออยู่ข้างหน้าลูกสาวอยู่ข้างหลัง เชิญรับเจ้าสาวของท่านไปเป็นภรรยาของท่าน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ช็อตไหมนี่ครับช็อตแน่นอนครับ ตกตะลึงดีใจนะครับ ก็รับไป รับไปเข้าไปอยู่ด้วยกัน เรียบร้อย ซึ่ง แม่ของอบูวะดาอานี่ก็ยังไม่ยอมบอกว่าเอ๊ะจะแต่งเงียบๆอย่างนี้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดกินเลี้ยงนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะว่ากินเลี้ยงเชิญผู้เชิญคนมาเป็นสักขีพยานเพราะ บอกว่าเดี๋ยวผู้คนจะนึกไม่ดีกับลูกอยู่ๆมีเสียงผู้หญิงอยู่ในบ้านเมียก็ตายไปแล้วจะเกิดอะไรครับเขาก็ทำให้เปิดเผยการแต่งงานครั้งนี้ขึ้นมา ก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายอบูวะดาอา พูดกับภรรยาว่า ฉันขออนุญาตไปเรียนหนังสือต่อนะครับ เห็นไหมครับสามีจะไปไหนก็ขออนุญาตภรรยา ภรรยาก็เป็นภรรยาของ เอ่อสามีแล้วก็อยู่ในสิทธิของสามีที่จะต้อง อยู่กับสามีจะไปไหนมาไหนก็จะต้องได้รับอนุญาตแล้วก็ เป็นห่วงเป็นใยต่อกันนะครับ ก็ขอ อนุญาตจากภรรยาว่าไปเรียนหนังสือต่อ ลองทายสิครับว่าจะให้ไปไหม จะให้ไปไหมครับเพราะคนแต่งงานใหม่ คนใกล้ชิดและถูกอกถูกใจกันนี่แรกๆนี่เป็นเดือนแหละครับกว่าจะอนุญาตให้จากไปไหนมาไหนนะครับนี่ส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ ก็ลองนึกดูว่าจะให้ไปไหมเดี๋ยวก็จะมาต่อกันแหละครับ ว่าจะได้รับอนุญาตหรือไม่นะครับ ในเรื่องของการไปเรียนหนังสือต่อของสามีในครั้งนี้คืออบูวะดาอะห์จากผู้เป็นภรรยา ก็คงจะจบตอนตรงนี้ลงอีกตอนหนึ่งนะครับ ก็ต้องจากลาไปก่อนด้วยคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม